การเชื่อมต่อบลูทูธจากโทรศัพท์เข้าที่มิกเซอร์ ทำแบบนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ใช้มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ มิกเซอร์หก Channel นะครับ ดี เอ็กซ์ ศูนย์หก ดี เอส พี นะครับก็เป็นมิกเซอร์ที่ผมใช้ในการ ไลฟ์สดอัดคลิปนะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะเชื่อมต่อมือถืออีกเครื่องหนึ่งเข้าที่มิกเซอร์นะครับโดยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันสามารถเชื่อมต่อเพลงเข้ากับมิกเซอร์โดยไม่ต้องต่อสายเข้านะครับโดยใช้เชื่อมต่อสัญญาณผ่านบลูทูธนั่นเองนะครับหลายๆคนคิดว่าเอ้ยมันก็มีสัญลักษณ์บลูทูธมันน่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะกดยังไงนะครับเพราะว่าเมนูมันเป็นภาษาจีนนะครับวันนี้ผมเลยมาแนะนำวิธีเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเปิด sound เพลงนะครับหรือเอาเพลงเข้าไปยังมิกเซอร์นะ ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับทำการเปิดบลูทูธก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ ให้ทำการเปิดบลูทูธของเราตามปกติเหมือนเราเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธนะฮะ พอเราเปิดบลูทูธในโทรศัพท์มือถือของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามาที่มิกเซอร์นะครับกดไปที่คำว่าโหมด บี ที หนึ่งครั้ง ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะมีเมนูให้เราเลือกนะครับสี่แถบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับให้เราเลือกอันแรกเลยโดยการกดปุ่มนี้เป็นตัวเลือก บี ที มันจะขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นมันจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธให้เรา และเราต้องเลือกนะครับตรงนี้ปุ่มตรงนี้นะครับมันจะมีสเตอร์ เอส ที เนี่ยกับ ยู เอส บี นะครับ เอส ที คือรับสัญญาณจาก สัญญาณเข้าที่เราเสียบสายปกตินะครับแล้วส่วน ยู เอส บี เนี่ยจะเป็น รับสัญญาณจากฝั่ง ยู เอส บี ก็คือฝั่งที่เป็นบลูทูธด้วยนะครับให้เรากดลงไปหลังจากนั้นเราก็เร่งเกณฑ์อัตราขยายแล้วก็วอลลุ่มอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ สัญญาณเสียงมันเข้า เราลองเปิดเพลงดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงที่มีอยู่ในเครื่องนะฮะ อ่านี่ผมเล่นเพลงในเครื่องของผม นะครับเราก็สามารถควบคุมระดับเสียงเพลงได้
ร้ายตื่นมาก็ใจหายฉันฝันว่าเธอต้องไปไม่ทันได้ล่ำลา
ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้ในแบบงานดีเจหรือว่างานเขาเรียกว่าสมมุติถ้าเราซาวคาราโอเกะนะครับจากช่อง
ในฝันฉันโหด
YouTube ที่เป็นซาวคาราโอเกะเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถ ร้องคาราโอเกะได้นะครับ
เขาว่าฝันร้าย
โดยเปิดคาราโอเกะ YouTube นะแล้วก็ร้องเพลงเพื่อทำการ
มันจะกลายเป็นเรื่องดีหรือว่าเเป็นวิธีเป็นคำพูด
อัดคลิปหรือว่าไลฟ์สดได้เลย เป็นไงบ้างครับวิธีการใช้งานมิกเซอร์เพื่อเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับ มีข้อสงสัยอยากซักถามตรงไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ